สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับร้านอาหารที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย แต่ยังดีต่อสุขภาพในสไตล์ Wellness Food ที่ร้าน Eat and Treat สาขาลาดพร้าว 89 ค่ะ ร้าน Eat and Treat ก่อตั้งโดยนายแพทย์บุญชัย อิศราพิสิษฐ์ที่ประสบความสำเร็จจากการรักษาโรคร้ายแรงถึง 6 โรค ภายในเวลาเพียง 4 เดือนด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยเฉพาะเรื่องการกิน โดยนำหลักธรรมชาติบำบัดมาประยุกต์เป็นแนวทาง เปลี่ยนอาหารให้เป็นยา ควบคู่ไปกับการสร้างสรรค์เมนูอาหารให้มีความอร่อยและหลากหลาย และเมื่อได้คุณธิติกร ทวิภักดิ์หรือเชฟบอย มาเป็นคู่คิดร่วมรังสรรค์มื้ออาหารคุณภาพ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของร้านอาหารเพื่อสุขภาพ Eat and Treat โดยมีคำขวัญ อร่อยดีมีคุณค่า และเป็นส่วนสำคัญของการดำเนินการตามปณิธานของคุณหมอคือ เปลี่ยนอาหารให้เป็นยา เปลี่ยนคนไทยทั่วหล้าให้มีสุขภาพดี
Eat&Treat หาไม่ยากเลยครับ อยู่ในซอยลาดพร้าว 89 เข้าไป 300 เมตรสุดซอยเลยครับ เดินทางสะดวกใกล้สถานีรถไฟฟ้ามหาดไทย และสถานีลาดพร้าว 83 หรือจะปักหมุด Google Map มาที่ Eat&Treat ลาดพร้าว 89 ได้เลยครับ
ร้าน Eat&Treat เป็นอาหารสไตล์ Wellness Food ที่คุณหมอบุญชัยและเชฟบอย รังสรรค์เพื่อคนรักสุขภาพ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยกลุ่มโรค NCD ทุกเมนูมีการคิดค้นมาอย่างดี ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ และควบคุมการปรุงรสให้ดีต่อสุขภาพ เน้นคุณค่าทางโภชนาการ คุมทุกขั้นตอนการผลิตจากโรงงานที่ได้รับรองมาตรฐานจากอย.ใส่ใจในการผลิตอาหารทุกเมนู เหมือนทำให้คนในครอบครัวของเรากินเอง โดยมีคำขวัญ You eat what you are อาหารกำหนดสุขภาพ นอกจากรับประทานที่ร้าน ท่านยังสามารถสมัครสมาชิก Eat&Treat Delivery ซึ่งมีบริการจัดส่งปิ่นโตสุขภาพถึงบ้านด้วยค่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ที่นี่เป็นมากกว่าร้านอาหารอร่อย เพราะภายในร้านยังมีโซนสำหรับจำหน่ายวิตามิน อาหารเสริม และสินค้าสุขภาพมากมาย ท่านที่กำลังมองหาสินค้าสุขภาพดีๆ เพื่อดูแลตัวเองและคนที่ท่านรัก มาที่เดียวด้วยครบทั้งอาหารอร่อยและผลิตภัณฑ์สุขภาพกลับบ้านด้วยครับ
มาร่วมกันเปลี่ยนประเทศไทย ให้เป็นประเทศแรกในโลกที่กลุ่มโรค NCD ลดลงกันนะคะ